ช่วงเคล็ดลับพารวย สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และตอนนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ที่ร้าน Body Mind Massage and Spa นะครับกับคุณแม่แหม่มยุพดีธรรมวุฒิครับคุณแม่แหม่มครับโอ้โหนวดตะกี้สบายมากเหมือนกับเขาได้แบบยกภูเขาออกจากหลังนะคุณแม่
ค่ะ ดีไหมคะ <chuckles> เหมือนแบกเอาไว้แล้วก็ยกออกไปเลยนะ
เออ เออแบกเอาไว้มันปวดไปหมดเลยเหมือนมีใครมานั่งขี่อยู่แต่อย่างไรก็ดีคุณแม่ขอถามนิดนึงว่า
ค่ะ เออ
ประสบการณ์ในวงการการทำนวดแผนไทยเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ทำมานานกี่ปีแล้วครับ
ก็ถ้าจริงๆตรงร้านเนี้ยเรายังเพิ่งเปิดได้ไม่สัก2 ปี
2 ปี
แต่ว่าอยู่วงการนวดมาก็ประมาณ10 กว่าปีค่ะ
10 กว่าปีเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้คุณแม่เนี่ยถึงแบบว่าอ่ะ ฉันนี่แหละจะเลือกอาชีพนี้แล้วล่ะการแบบว่าเป็นครูหรือว่าเป็นวิทยากรในการนวดก็ดีเปิดร้านก็ดี
อ๋อเริ่มต้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นคนชอบนวดอยู่แล้ว นะคะก็เลยก็แล้วก็พอดีของศูนย์ฝึกอาชีพที่ของกรุงเทพมหานครนะคะเขามีการเรียนการสอนเราก็เลยทดลองไปเรียนพอรู้ว่าเออเราเรียนได้ทำได้ทีนี้ก็เลยศึกษาไปเรื่อยๆก็ไปเรียนที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สุดท้ายก็คือไปเรียนแพทย์แผนไทยของมหาวิทยาลัยรามอะนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ค่ะแต่นี้ก็เลย แต่ก่อนหน้านี้คือเป็นครูพอเริ่มเรียนเนี่ยเรียนของกทมก่อน
ครับ
แล้วก็ไปเรียนที่กระทรวงแล้วก็พอดีก็สมัครสอบเป็นวิทยากรได้พอเราเรียน
ครับ
ของกทมเนี่ยนะคะเราก็ดูว่าเออดีจังเลยเขาฝึกอาชีพให้คนที่เขา
โอ้ ย
เอาน้ำมาเสิร์ฟค่
ดูสิ
อ๋อ
ฝึกลูกสาวด้วยขอบคุณมากเอาวางวางวางโอ้ย
ะ โกโก้เย
น่ารักจังเล็ยเน
ค่ะ
น
าะ
เดี๋ยวคุยกันต่อเลยนะคะ
อืม อ๋อขอบคุณมาก
อืม
ขอตัวก่อนค่ะ
นะครับน้องใบไผ่ดูสิเป็นครูน้องใบไผ่ฝากคืนถาดโอ้ยน่ารักมากเออเนาะใช้เวลานานนะครับที่แบบว่าเราจะมาเรียนกี่เดือนถึงเราจะไปเป็นคนนวดได้จริง
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อถ้าเรียนเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่1เดือนนะคะ1 เดือนแต่ว่าถ้าจะทำงานเลยก็ฝึกอีกสักเดือนหนึ่งบางครั้งบางคนก็ไม่ถึงนะคะ
ๆครับ ครับ
แล้วแต่ว่าถ้า คนไหนที่สนใจแล้วก็มุ่งมั่น ก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งก็สามารถทำได้
ค่าใช้จ่ายในการเรียนแพงไหมครับคุณแม่
ไม่แพงค่ะ
ครับประมาณแบบว่ากี่
ไม่แพง
หมื่นกี่แสน
อ๋อถ้า มัน
ทำผมที่บางคนเขาบอกหลักสูตรเรียนเป็นแสนเป็นล้านเลยนะ
ค่ะ คือถ้าจริงๆแนะนำนะคะก็ของกทมเนี่ยมันก็มีการเรียนฟรีโดยไม่เสียเงินเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าเรียนที่ร้านเนี่ยก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมา
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะแล้ว
อืมแพงไหมคุณแม่เข้ามาเรียน
ก็คอร์สหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณอยู่ที่5,000 บาท
5,000 บาทโอเคนะ
ค่ะ
ได้อาชีพเลยอะ
ใช่ค่ะคอร์สหนึ่งก็อยู่ที่5,000
เนาะ
บาท
และที่สำคัญครับพอเรียนเสร็จปุ๊บมีงานทำ
ได้
มาฝึกงานที่นี่ต่อ
ได้ค่ะถ้าสมมุติว่า
อ้อ
เรียนที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
พอเรียนไปแล้วเราฝึกให้จนเราสามารถว่าดูแล้วคนนี้สามารถ ทำงานได้เราก็จะให้ฝึกกับลูกค้าแล้วก็ให้ทำงานรับงานได้เลยแล้วก็ยังมีค่าตอบแทนให้ด้วย
ครับอันนี้เป็นมุมมองสำหรับคนที่สนใจการนวดก็ดีนะครับหรือว่าอยากจะเรียนไปประกอบอาชีพแต่มุมมองที่เป็นเจ้าของดีกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านนะครับยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยการนวดแผนไทยนี่โอเคไหมคุณแม่
ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็เขาเรียกว่ารักษาสุขภาพ
ครับ
ป้องกันไม่ให้เกิดโรคว่าอย่างนั้นอย่างที่ร้านที่นี่ก็เราจะทำเป็นนวดเพื่อสุขภาพ
อื
นะคะเกี่ยวกับเรื่องความงามเข้าไปด้วยนะคะ
ม เอางี้ดีกว่าถามแม่แหม่มช่วงสุดท้ายละว่าหลักในการดำเนินธุรกิจเนี่ยคุณแม่แหม่มใช้วิธีใดในการดูแลร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือดูแลก็เกี่ยวกับการบริการนะคะ
ครับบริการ
การบริการแล้วก็คุณภาพฝีมือของพนักงาน
อืมแต่บริการต้องมาก่อนเลย
และ ใช่ค่ะการบริการนะคะคือความสะอาดการจัดรูปแบบให้เข้ามาแล้วรู้สึกสบาย
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็ฝีมือของพนักงาน
อืม
ก็คือจะต้องมีฝีมือ
คุณภาพต้องดีก่อน
ต้องดีก่อน
ไม่ใช่ที่สวยอย่างเดียวแต่นวดมาแบบว่า
ใช่ค่ะ อ่า
ไม่ได้เรื่องมาครั้งเดียวเขาก็ไม่มาอีก
ไม่ได้เรื่อง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่แหม่มนะครับได้ฝากถึงร้านนิดหนึ่งว่าถ้าคนอยากจะมาจะมาได้ยังไงติดต่อได้ยังไงครับ
อ๋อค่ะถ้าอยากจะมาร้านนะคะก็อยู่ที่ซอยรามคำแหง68นะคะเข้าซอยมาก็ไม่เกิน200เมตรนะคะอยู่ก่อนขึ้นสะพานขวามือค่ะแล้วก็ด้านหลังก็มีที่จอดรถเบอร์โทรนะคะ027354183ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แหม่มมากๆเลยนะครับที่ได้ให้ความรู้ตลอดจนได้แบบ บริการที่ดีเยี่ยมเลยที่มอบให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในช่วงหน้านะครับเราก็ยังมีเคล็ดลับดีๆกับพี่นกมาฝากเช่นเคยครับ ช่วง News Update
If you go hard, you gotta get on the floor. If you're a party freak, then step on the floor. If you're an
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณเลิศพันธ์ม่วงเล็กครับหรือว่าพี่ปอนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดด้านเครื่องเสียงดีเจแล้วก็เครื่องเสียงติดรถยนต์ครับสวัสดีครับพี่ปอครับ
สวัสดีครับ
แหมพบพี่ปอกันทุกทีนี่ก็จะต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันวันนี้โอ้โหดูยิ่งใหญ่มากเลยเพราะว่าเราอยู่ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับชั้น 5 เลยเกิดงานอะไรขึ้นครับพี่
เจอกันอีกแล้ว ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับผม ก็วันนี้ก็คือเป็นงานพิเศษอีกงานหนึ่งของไพโอเนียนะครับก็เราเชิญ dealer เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับทั่วประเทศนะครับมาร่วมชมหนังประวัติศาสตร์ของชาติไทย
อ๋อ
ก็คือนเรศวร4ฝากไว้สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับอย่างไพโอเนียของเราเครื่องเสียงติดรถยนต์เราก็ มุ่งเน้นที่จะสร้างความสัมพันธ์แบบ win to win กับลูกค้านะครับกับตัวแทนจำหน่ายนะครับก็เราประสบความสำเร็จลูกค้าก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจ กับ Pioneer นะครับก็อย่างงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เราเสริมสร้างความสัมพันธ์นะครับเรียกว่า CRM นะครับ Customer Relation นะครับ
Management เลยนะครับ
ถูกต้องครับผม
สุดยอดยอดเยี่ยมมากเลยครับพี่ปอ
<laughs> ครับ
น้องๆก็ดูสิโอ้น่ารักนะครับมางานไพโอเนียทุกทีเลยก็จะมีน้องๆน่ารักมาคอยต้อนรับ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเราไปร่วมงานกันดีกว่า ขอบคุณพี่ปอมากเลยนะครับ
ได้เลยครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
Away, grab somebody, drink a little more. La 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 la.